ปัญหาโลกร้อนเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกที่ทุกคนต้องช่วยกัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ นั่นคือการแยกขยะ วันนี้หน่วยพิทักษ์กำจัดขยะจะออกไปทำงาน
รายงานสภาพพื้นที่โดยรอบบริเวณนี้พบขยะเปียกที่ย่อยสลายได้แต่ยังเทกองรวมกันแบบนี้ Power Green Power Save World พร้อมปฏิบัติการ
กล่องโฟม หลอด หรือซองขนมไม่สามารถที่จะรีไซเคิลได้ แต่ก็ต้องทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง Power Blue Power Save World ปฏิบัติการ
พวกแก้วพลาสติกกระป๋องน้ำอัดลมน่ะเป็นขยะที่นำไปรีไซเคิลได้ทำไมไม่แยกออกนอกจากจะช่วยโลกช่วยสิ่งแวดล้อมยังขายได้เงินอีกนะเว้ยไม่ได้การละ Power Yellow Power Save World ปฏิบัติการ
โอ้โห ถ่านไฟฉายหรือแม้แต่ขวดยาฆ่าแมลงเป็นขยะปนเปื้อนสารเคมีที่อันตรายมากเราจะไม่ยอมให้คุณทำลายโลกนี้ได้ Power Red Power Save World ปฏิบัติการได้เวลาที่พวกเราจะต้องทำงานกันแล้ว
กำจัดขยะ
Power Save World
ร้อน นี่ถามจริงพวกเราต้องทำอย่างนี้จริงเหรอเนี่ยฮะดูที่ดูชุดที่ใส่ดิดูนี่ยังกับงูเขียวเลย
นั่นน่ะสิแล้วมันจะได้ผลเหรอวะเนี่ยฮะ
โอ้ยเจ๊อย่าบ่นอย่าบ่นเลยของเจ๊เบาๆของผมนี่ขยะอันตรายสารเคมีทั้งนั้นเลยถ้าพวกเราไม่ทำแล้วใครจะทำเจ๊
ว่ะถึงพวกเราไม่ทำก็มีคนทำแล้วก็เห็นผลด้วยเว้ย
จริงเหรอฉันไม่เชื่อ
ไม่มีหรอก
ไม่เชื่อก็ตามมาดูโนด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 
เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือเครือข่ายทสม.ที่ผลักดันโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมไงล่ะครับเครือข่ายภาคประชาชนกู้โลกร้อนด้วยวิธีการจัดการขยะอย่างถูกวิธีเขามุ่งมั่นตั้งใจทำกันอย่างจริงจังเลยนะครับเพราะปัญหาขยะเป็นตัวการหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อโลกร้อนหากเราจัดการไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีขยะเหล่านี้จะสร้างมลพิษสู่ชั้นบรรยากาศและทำลายสิ่งแวดล้อมการจัดการขยะด้วยการเทกองรวมกันแล้วเผาหรือฝังล้วนแต่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นตัวการสำคัญทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นและทำให้อากาศแปรปรวนไงล่ะครับ
อ๋อ ขยะเนี่ยทุกคนต่างมองเป็นเรื่องเล็ก แต่เมื่อมันมาเทกองรวมกันเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะนี่สงสารคนคัดแยกขยะนะคัดแยกกันตายเลยอะ
เราทุกคนถึงต้องร่วมมือร่วมใจกันคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางไงล่ะครับ ถ้าทุกบ้านช่วยกันคัดแยกขยะให้ถูกวิธี ปัญหาโลกร้อนก็จะเบาบางได้บ้าง การจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าพออุณหภูมิโลกสูงขึ้น ก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชีวิต ระบบนิเวศก็ถูกทำลาย บางที่ก็เกิดภัยแล้ง บางพื้นที่ก็แห้งแล้งจนเกิดไฟป่า ผลผลิตทางการเกษตรก็เสียหาย ภัยพิบัติต่างๆ ก็คุกคามไงล่ะครับ
ช่วยกันแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับถังขยะสีเขียวไว้ใส่เศษอาหารที่ย่อยสลายได้เช่นเศษอาหารเศษผักเศษผลไม้และใบไม้เพื่อนำไปเป็นปุ๋ยหมักและนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับ
ถังน้ำเงินสำหรับขยะทั่วไป เช่น ซองขนม ซองบรรจุภัณฑ์ต่างๆ และกล่องโฟม ยิ่งแยกแต่ละชนิดได้ยิ่งดีนะคะ เพราะบางอย่างนำไปเป็นเชื้อเพลิงได้
พวกกระป๋องน้ำอัดลม แก้ว กระดาษ พลาสติก หรือโลหะนะ ก่อนใส่ถังขยะ เราก็ทำความสะอาดสักหน่อย แล้วก็ตากให้แห้งสักนิด ส่งไปรีไซเคิล เราก็ได้เงินด้วยนะ
ส่วนขยะอันตราย
ต้องถังสีส้มเลยครับ
พวกหลอดไฟถ่านไฟฉายกระป๋องสเปรย์หรือแม้แต่ขวดเล็กๆอย่างยาทาเล็บถือว่าเป็นขยะอันตรายนะครับถ้ามันปนเปื้อนลงไปในดินหรือว่าแม่น้ำเนี่ยพวกมันก็จะวนกลับมาที่พวกเรานี่แหละครับ
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ขอถอดชุดก่อนได้ไหมอะร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิถอดชุดก่อนเถอะ
ถ้าใจเรารักโลกชุดอะไรก็ทำได้
ใช่ไหมตัวเอง
บ้านป้าเองดิ
นี่เราไปรวมกับทสมข้างหลังกันเถอะไป